แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่าการดูแลสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนในโรงเรียนเป็นสิ่งที่กรมสุขภาพจิตดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ปี แต่ว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมากลับพบว่ามีข่าวสะเทือนขวัญของการฆ่าตัวตายและการทำร้ายตัวเองในเยาวชนเพิ่มขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับผลการประเมินสุขภาพจิตเยาวชนโดยระบบ Mental Health Check-in ที่พบเยาวชนไม่ค่อยมีความสุขถึงหนึ่งในสามของเยาวชนที่เข้ามาประเมินทั้งหมด สัญญาณเตือนที่บ่งชี้ว่าเด็กอาจมีภาวะซึมเศร้าและเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย สาม สัญญาณได้แก่ เศร้า เครียด หงุดหงิดง่าย ท้อแท้เบื่อหน่าย และไม่อยากไปโรงเรียน หากพบเด็กมีอาการข้อใดข้อหนึ่ง โปรดอย่านิ่งนอนใจค่ะ ต้องรีบหาทางแนะนำหรือชักชวน ให้เข้าสู่ระบบการช่วยเหลือเพื่อไม่ให้สายเกินแก้ โดยคุณครูสามารถเข้าใช้งานระบบสุขภาพจิตโรงเรียนบนระบบ Digital School Health Hero เพื่อเฝ้าระวังปัญหาพฤติกรรมอารมณ์ของนักเรียน และเรียนรู้การให้การปรึกษาทางออนไลน์ หากยังไม่ดีขึ้นสามารถส่งต่อขอรับการปรึกษาจากทีมสาธารณสุขผ่านทางแอปพลิเคชันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ด้านแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าปัจจุบันทางสพฐ.ได้มีการขยายผลการใช้งานระบบ School Health Hero อย่างต่อเนื่อง ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนที่ได้รับการเฝ้าระวังแล้ว สี่แสนสามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด คน จากจำนวนนักเรียนทั่วประเทศมากกว่า เจ็ด ล้านคน ซึ่งยังคงต้องขยายผลเพิ่มเพื่อให้ครอบคลุมนักเรียนทั้งหมด ในกลุ่มที่ได้รับการเฝ้าระวังกว่า สี่แสน คนพบกลุ่มเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าวิตกกังวล หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก คน ซึ่งทางกรมสุขภาพจิตพร้อมด้วยบุคลากรสาธารณสุขในโรงพยาบาลจังหวัดและโรงพยาบาลชุมชนแต่ละพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตสำหรับคุณครูเพื่อการดูแลเด็กนักเรียนร่วมกันค่ะ หรือที่เรียกว่า Hero Consultant ทำให้โรงเรียนและโรงพยาบาลสามารถทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น ปัจจุบันมีการขอรับการปรึกษามาแล้ว สี่พันเก้าร้อยหกสิบสอง ราย ซึ่งอยู่ระหว่างการดูแลช่วยเหลือนะคะ ส่วนกรณีที่นักเรียนต้องการขอรับคำปรึกษาด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านคุณครูหรือผู้ปกครอง สามารถเข้าใช้งานในระบบ Mental Health Check-in เพื่อประเมินสุขภาพจิตของตัวเอง และขอรับการปรึกษาจากบุคลากรด้านสุขภาพจิต โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งช่องทางนี้ก็พบว่ามีเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เข้ามาใช้งานแล้วประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ราย เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายร้อยละ สิบสี่จุดหก นะคะ ซึ่งทางกรมสุขภาพจิตจะติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ